อยากป้ายยาลิปใหม่ของ Supershades ค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยเราจะรีวิวทั้งหมด 7 สีครบเลยนะคะ ถ้าชอบสีไหนก็เตรียมแคปแล้วก็ไปตำกันได้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อเป็นแบบใหม่เลยค่ะทุกคน คือเนื้อเขาจะเป็นแบบเจลลี่ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราเม้มปากเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเนื้อ matte นะคะ นี่เนื้อเขาค่อนข้างบางเบานะคะทุกคนก็คือไม่ได้หนักปากนะ แล้วก็ผิวสองสี มีความปากคล้ำนิดหน่อยแบบเราก็กลบสีปากได้ค่อนข้างดีนะคะ นี่ ส่วนตัวเนี่ยเราจะชอบเบอร์ 4 เบอร์ 6 แล้วก็เบอร์ 7 ค่ะ สีสวยมากๆเลย อารมณ์จะคล้ายๆ tint ของเกาหลีเลยค่ะทุกคน แบบมันจะบางเบาแต่ว่าติดทนนะคะ อันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ สีเบอร์ 6 ที่เราบอกว่าเราชอบเนาะ ใช้ได้ทุกคนแน่นอนมันสวยจริงทุกคน อันนี้เป็นสีสุดท้ายแล้วค่ะ เบอร์ 7 ประมาณนี้เลย อุ๊ย แอบทาเลอะนิดนึง ไม่เป็นไรเนาะ นี่เบอร์ 7 ก็สวยค่ะ อย่าลืมไปตามกันนะ